สวัสดีครับ pmat อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงาน L and D Forum วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ที่โรงแรมเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้พิเศษมาก เนื่องจากเราจะมีวิทยากรจากต่างประเทศมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ culture และแน่นอนครับ context กับเรื่องของ L and D ซึ่งพิเศษมากเพราะว่าท่านนี้เป็น professor ที่ไม่ธรรมดาเลย ได้สัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับ ซี อี โอ Netflix ประกอบกับมีหนังสือ textbook นะครับ ถือว่าเป็นหนังสือที่โดดเด่นมากในเรื่องของ L and D ในปัจจุบัน เนื่องจากมีการพูดหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะพัฒนาใครสักคนจริง ๆ แล้วเรื่อง feedback กลายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ซึ่งแน่นอนในวงการ HR เรื่อง feedback เราพูดกันทุกวันอยู่แล้ว แต่ในหนังสือเล่มนี้โดย ERIN ซึ่งจะมาขยายความเพิ่มเติม แต่ว่า feedback นี้มีเงื่อนไขนะครับว่าต้องเป็น feedback ที่จริงใจ feedback ที่คนเก่งเวลาบอกปัญหาของกันและกัน และจะยิ่งเรียนรู้ต่อเรื่องของปัญหา และจะช่วยกันพัฒนาให้มากยิ่งขึ้นนั้นมีแนวทางเป็นอย่างไร แล้วก็ข้อสำคัญที่หนังสือเล่มนี้มีคนกล่าวถึงกันมาก ก็คือว่าถ้าเราทำงานกับคนเก่ง เราจะยิ่งทำให้งานที่เราทำนั้นมัน super productive ดังนั้นการจะเป็น super productive การจะสร้าง culture และ context เพื่อจะทำให้ talent สามารถ develop ในมุมมองของ Netflix นะครับ เป็นอย่างไรนั้น อยากให้ท่านมาติดตามในงานสัมมนาดีๆนะครับ ครั้งแรกในประเทศไทยกับ L and D Forum ที่ pmat จัดนะครับ